สีเดียวกันเป๊ะ พุ้นนะ ป๊าด เบิ่งพุ้นนะพี่น้องจ้า ป๊าด โพดโพแล้ว ย่างเข้ามาหน่อยเดียวจ้ะพี่น้องจ้า ว่าสิมาเบิ่งเห็ดอัน เห็ดดำพุ้นนะ อันนี้เป็นเห็ดมันปูจ้ะ นี่เพิ่นหลงมาแต่ไสบุนี่ พี่น้องจ้า อันนี้เห็ดหยังนี่คืองามแท้ ป๊าด เหลืองอร่ามเลยจ้ะ ป๊าด เป็นชั้นๆ อยู่แหมจ้ะพี่น้องจ้า งามคัก สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า อิ๋วพาพี่น้องเนาะจ้า มาแวะเก็บเห็ดอันกลุ่มเก่าจ้ะ แต่ว่าใหญ่กว่าเก่าเด้อพี่น้องจ้า พี่น้องจ้า กลุ่มนี้แหม เบิ่งพี่น้องจ้า มื้อนั้นเพิ่นยังเป็นสีน้ำตาลเนาะจ้ะ บัดนี้เพิ่นถืกฝนเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งเพิ่นเปลี่ยนสี เพิ่นเป็นสีออกเทาๆ สีดำไปจ้ะ นั่น มื้อนั้นเพิ่นยังเป็นสีน้ำตาลอ่อนอยู่เนาะ พามาเลาะเบิ่งเห็ดแตรดำคือเก่าเนาะจ้ะ อิ๋วเลิกงาน นี่ดอกงามๆ จ้ะ จุ่มงามๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่ง นี่อยากให้พี่น้องเห็น นี่ พุ้นนะ เพิ่นนั่น เพิ่นถืกฝนเนาะจ้ะ เพิ่นเปลี่ยนสี อิ๋วได้เลิกงานไวอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ก็เลยแวะเข้าป่า ฝนกะกวนอีกแล้วเนาะจ้ะ นี่ ตัดเอาแบบนี้ เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้า แฮ่งถืกฝนแฮ่งเบิ่งยากเนาะจ้ะ สีอันเดียวกันกับอันพื้นขี้ดินไปเลย บาดนี้พุ้นไปเบิ่งทางพุ้นจ้ะ นี่ ป๊าด เห็ด เพิ่นก็เกิดเต็มไปอยู่เนาะจ้ะ โอ้ย คือดีแท้ แดดส่องพอดีเลยจ้ะพี่น้องจ้า นี่แดดมาให้แล้ว ไคแน่ บ่มืดแฮง แฮ่งครึ้มฝน แฮ่งสิค่ำ บัดนี้มาเบิ่งกลุ่มนี้จ้ะ งามคักจ้ะพี่น้องจ๋า ก็เลยฟ้าวมาเอาก่อนจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า พุ้นน่ะขา เพิ่นล้มอยู่ใกล้ๆ กัน เบิ่งพี่น้องจ๋า แดดส่องพอดีจ้ะ เบิ่งพี่น้องจ๋า ดอกงามๆ เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า บางหันมืดมืดแล้วจ้ะ บัดนี้แดดมาแล้วจ้า งามค่ะ พี่น้องเห็นอันสองดอกนี่นำอิ๋วบ่จ้ะ เบิ่งพี่น้องจ๋า สีเพิ่นโพดโพ สีเดียวกันเป๊ะ พุ้นน่ะ ป๊าด รุ่นนี้ใหญ่คักใหญ่แน่จ้ะ งามคัก นี่จ้ะพี่น้องจ๋า มาไว้ตื่มกัน ป๊าด ดอกใหญ่กว่าหมู่ เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า มาบุกอีกแล้วหม่องกองไม้ พุ้นน่ะ ป๊าด ดอก พี่ กลุ่มนี่ อยากให้พี่น้องเห็น ป๊าด เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง อุ้ย ปาดโธ่ ปาดโธ่ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเอาให้ขึ้นมาเบิ่งคักๆ พุ้นน่ะ ดอกนี่แหม โพดโพ งามคัก เพิ่นไปเกิดอยู่นำเหง้าไม้ โอ้ย พุ้น เบิ่งจ้ะ พุ้นน่ะ งามจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่ง พุ้นน่ะ ขาบักยาว อยู่ก็เก็บได้เรื่อยๆ เนาะจ้ะ เบิ่ง <laughs> ป๊าด ปะโถ ดอกนี่แหมจ้ะ เบิ่งพุ้นน่ะพี่น้องจ๋า ป๊าด โพดโพแล้ว น้องจ๋า เห็ดแหม เต็มไปอยู่จ้ะ พุ้นน่ะ นี่ เบิ่งมาเบิ่ง มีฮอดเขียดให้ตื่นบัดนี้ เอา พุ้น เบิ่งจ้ะ นี่ ป๊าด พุ้นน่ะ หวี นี่ เดี๋ยวสิเก็บมากองกันไว้ก่อนจ้ะ นี่ ตัดขาเทื่อเดียว พุ้น อุ๊ย พุ้นน่ะ พุ้น ก็สิมีน้องเพิ่นบอกว่า โอ้ย ขี้เกียจหลายแท้ ก็สิพยายามลดให้ขี้เกียจน้อยลงจ้ะ อุ้ย พี่น้องจ๋า ดอกนี่แหม เพิ่นมาอยู่นี่ อุ้ย อันนี้คืออีหยัง เดี๋ยวเด้อ พุ้นน่า เอา พี่น้องจ๋า ป๊าด พญาเห็ด คันอิ๋วจ่งเพิ่นไว้นี่ เพิ่นสิเป็นจั่งใดหื้อดอกนี่ ป๊าดโธ่ พี่น้องจ๋า เบิ่ง เบิ่งเพิ่นจ้ะ เพิ่นยังบานบ่แล้วเด้นี่ เบิ่งทรง เพิ่นก็เป็นเสาเป็นเสาอยู่เนาะจ้ะ เบิ่งพี่น้องจ๋า เพิ่นนั่น นอกจากเพิ่นสิเป็นเสาเป็นเสาแล้ว เพิ่นยังแบบว่าแน่น คู่นี่ พุ้นน่ะ มีแต่ขายาวๆ สิ นี่ใกล้ๆ กัน นี่ก็แม่นจ้ะ นี่ เอา อิ๋วคือข้ามมาว่างั้น อิ๋วบ่เห็นเพิ่นจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่ง นี่แหม นี่ใกล้ๆ กัน เอา อยู่นี่ก็มี เอา อิ๋วข้ามมาเบิ่งหั่น บ่เห็น เบิ่งจ้ะ คือเก็บเห็ดป่านี่ได้ออกกำลังกายคักจ้ะพี่น้องจ๋า อันลุกๆ นั่งๆ หัวเข่าต้องดีพร้อมเด้อ ถึงจะอันเก็บได้เห็ดนี่ คันหัวเข่าบ่ดีนี่ ว้าย ยากอยู่แล้ว เพราะมันได้ลุกได้นั่งตลอดเวลาเนาะจ้ะ ฝน เสียงฝน อยู่ได้ยินเสียงฝนมาอีกแล้วจ้ะ คลิปก่อนนั่นก็ได้แล่นกลางฝน <laughs> ดอกเห็ด เบิ่งจ้ะ อยู่ในป่าเพิ่นก็มาเกิด พี่น้องจ๋า งามคือหยังนี่ พี่น้องเห็นนำอิ๋วบ่นี่จ้ะ เบิ่งพุ้นน่ะ ดอกนี่แหม โอ้ย หกคักหกแน่ น้องจ๋าเบิ่ง เพิ่นอันมาซ้อนกันอยู่นี่ พุ้นน่ะ อยู่นำเหง้า เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า ล้มปางงางระเนระนาดไป โทรศัพท์อยู่ได้อัน พุ้น เอาขึ้นใหม่ นี่ กลุ่มนี่ พุ้นน่ะ พี่น้องจ๋าเบิ่ง นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวเอาออกจั่งใดก่อน นี่ พุ้น เบิ่งจ้ะ น้องจ๋าเบิ่ง บักงามเลย คักแน่จ้ะ หม่องนี้จ้ะ เก็บเล็กผสมน้อยจ้ะพี่น้องจ๋า ที่มันหมู่เจ้าพากันเกิด หม่องเอายากเนาะ เบิ่งจ้ะ นี่ <laughs> แตกออกจากกันอีกแล้ว อันนี้บ่ต้องตัดขาเลยจ้ะ วันนี้มาเบิ่งกอนี่เนาะจ้ะ โอ้ย งาม น้อยๆ แน่ๆ ก็มีติดมานำ จ้ะ พี่น้องจ้า ดีใจแดดมา จั่งหาอันส่องเห็ดง่ายเนาะจ้ะ เพิ่นอันมืดมืดคักจ้ะ อันนี้เน่า เบิ่งจ้ะ ดอกนี่งามจ้ะ เห็ดไหมจ้ะ เบิ่งเพิ่นมาเกิด นี่ก็แม่น นี่ <laughs> ตอดหมอด นี่ อันนี้ดอกบักใหญ่เลยจ้ะนี่ พุ้นนะ พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า มื้อนี้อิ๋วกะพอแล้วเนาะจ้ะ กะหมดเวลาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เลิกงานครึ่งชั่วโมงเนาะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ๋า ได้เกือบเต็มกะต่าน้อย พอแล้วจ้ะ ไปพี่น้องจ๋า มื้อนี้อันอิ๋วอันพาพี่น้องมาเก็บอันเห็ดอันหลังเลิกงานเนาะ คลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า บรรยากาศป่ายามมื้อแลงจ้ะพี่น้องจ๋า ไผเห็นดอกแบบนี้งามๆ แบบนี้อย่าหลงเก็บเด้อพี่น้องจ๋า พิษคักขนาดเด้นี่